สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมิวค่ะ
อิ่มค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของบริษัทสยามกลการนะคะ จากโครงการ
ISO 14001
ISO 14001
ซึ่งเป็นโครงการการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งวันนี้เราจะมารณรงค์การโครงการคัดแยกขยะกันค่ะภายในตึกของเรา
ไปกันค่ะ
ถังขยะภายในตึกสยามกลการ แบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. ถังขยะสีเขียว คือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร พืช ผัก หรือผลไม้ต่างๆ 2. ถังขยะสีเหลือง คือขยะรีไซเคิล ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หรือแปรรูปและนำมาผลิตใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง ท่อ PVC เศษเหล็ก กระดาษเอกสาร กล่องลังต่างๆ ค่ะ
3. ถังขยะสีแดง ขยะอันตราย หรือมีพิษ ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราไม่ควรไปรวมกับขยะชนิดอื่นเด็ดขาด เช่น หลอดไฟ ถ่าน แบตเตอรี่ ภาชนะยาฆ่าแมลง 4. ถังขยะสีฟ้า เป็นถังขยะทั่วไป ขยะอื่น ๆ ที่ไม่สามารถทิ้งลงถังอื่นได้ค่ะ ทุกคนสามารถพบเห็นถังขยะรีไซเคิลและถังขยะทั่วไป ตามจุดหน้าลิฟต์โซน A และโซน E ทุกชั้น และรวมถึงอาคารจอดรถ ซึ่งรวมกันมีมากถึง 72 ถังค่ะ
ข้างนอกร้อนมากเลยเนาะ
เออร้อนจริงอ่ะ
เฮ้ยพี่หมิวนั่นไงถังขยะ
เออ นี่ไงอยู่หน้าลิฟต์เอง
แค่นี้เอง ขวดพลาสติกเป็นขยะรีไซเคิล
เดี๋ยวก่อนหลอดเนี่ยมันรีไซเคิลไม่ได้นะเพราะมันเล็กเกินไปต้องมาทิ้งในขยะทั่วไปนี่
ตกลงทิ้งได้แล้วนะขวดพลาสติกเนี่ย
ใช่โอเค
โอเคไปขึ้นลิฟต์
อ้าว
อ้าวพี่ฟ้า
ไปไหนอะจะไปทิ้งขยะ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นขยะรีไซเคิลแต่อันนี้เป็นขยะอันตรายเราต้องไปทิ้งที่บ้านขยะ
นู่นเดินออกไปเลยไป
ไป
So you think you know someone and you think you belong until they're sucking your life and turn it all into Rome. They said on my phone that I'm taking too long. I wanna get out, yeah, I wanna go home. And when I walk downtown to the video store, I come to find it wasn't there no more. Things change, things get in the way.
นี่ไงถึงแล้ว
แค่นี้เองพี่ฟ้า
โอเค ไป
ไป
บริษัท สยามกลการ จำกัด เล็งเห็นถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใกล้ตัวกับทุกคน บริษัทจึงมีนโยบายจัดทำโครงการ ISO14001 เวอร์ชัน 2015 ขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการกระตุ้นจิตสำนึกการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ไม่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากประชากรที่เพิ่มขึ้นทุกปี และประเทศไทยเป็นอันดับที่ 6 ประเทศที่ทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุดในโลก ดังนั้น บริษัทจึงให้ความสำคัญกับการงด ลด ใช้ซ้ำ รีไซเคิล และแยกขยะลงถังให้ถูกต้อง เพื่อช่วยในการกำจัดขยะ ถึงสามารถกำจัดขยะได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เราจึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านเข้าใจประเภทของขยะ และทิ้งขยะให้ถูกต้องกันนะคะ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบๆตัวคุณค่ะ